I can tell you want.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ RottachidPalmPodcast นะครับพอดแคสต์ที่ฟังง่ายๆสบายๆแต่ได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ เรื่องที่อยากแชร์วันนี้นะครับก็คือเรื่อง4สาเหตุ4เหตุผลที่ทำให้เราไม่มีความสุขเท่าที่ควร นะครับแน่นอนคือ คนทุกคนอยากมีความสุขถูกไหมครับ แต่ว่า ถ้าเราจะไม่มีความสุขเนี่ยหรือเราจะรู้สึก ไม่ดีเนี่ย ผมว่าวิธีแก้อย่างแรกเลยคือเราต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีที่ทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุขคืออะไร เมื่อเรารู้สาเหตุแล้วเราจะได้แก้ไขปัญหาได้ถูกจุดทุกคนว่าจริงไหมครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการอธิบายถึง4สาเหตุที่ทำให้เราไม่มีความสุขเท่าที่ควร เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับอินโทรได้ที่แล้วเรามาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับโอเค สาเหตุที่1นะครับที่ทำให้คนเราเนี่ย ไม่มีความสุขเท่าที่ควรเป็นเพราะว่า คนทุกคนนะครับมีแนวโน้มจะมองเห็นเรื่องลบ อารมณ์ลบ ได้ดีกว่าเรื่องบวกหรืออารมณ์บวก นะครับเอาใหม่นะครับข้อ1นะครับคนทุกคนมีแนวโน้มจะมองเห็นเรื่องลบ อารมณ์ลบ ได้ง่ายกว่าเรื่องบวกหรืออารมณ์บวก นะครับนี่คือธรรมชาติของมนุษย์นะครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรผมยกตัวอย่างนะครับให้ทุกคนเห็นภาพเนอะสมมุติเรากำลังขับรถ ทางไกลไปในที่ที่หนึ่งซึ่งถนนเนี่ยเลียบมาตลอดทางเลย นะครับแต่มันมีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่ถนนมันไม่ดี อาจจะเป็นช่วงสั้นๆที่ถนนมันไม่ดีขรุขระขรุขระถนนแบบเรียกว่าแทบจะทำช่วงล่างรถพังเนี่ยครับสมมตินะครับทั้งที่ความจริงแล้วมันอาจจะเทียบเป็นสัดส่วนแค่ 5% ของเส้นนั้นที่เหลือนี่คือดีโอ้โหปูนเรียบเลยนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าคนส่วนใหญ่จะมีความจำว่าถนนเส้นนี้ ไม่ดี นะครับทั้งที่ความจริงแล้วไอ้จุดที่มันชำรุดหรือมีปัญหาเนี่ยมันเป็นแค่ 5% ของทั้งหมดแต่เราจะจำว่าถนนเส้นนี้ไม่ดี นะครับเพราะอะไรครับ เพราะธรรมชาติมนุษย์จะจำเรื่องลบอารมณ์ลบ ได้ง่ายกว่าเรื่องบวกอารมณ์บวกอยู่แล้วนี่คือเหตุผลที่ทำให้เราไม่มีความสุขเท่าที่ควร นะครับ ในข้อที่1นะครับวิธีแก้คืออะไร วิธีแก้ของเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่า ในเมื่อเรามองเห็นและจดจำเรื่องลบได้ง่ายกว่าเรื่องบวก เราก็ต้องฝึกฝืนตัวเองในการพยายามมองเห็นและจดจำเรื่องบวกให้ได้มากกว่าเรื่องลบ นะครับในเมื่อเรื่องลบเรามักจะเห็นได้ง่ายโดยธรรมชาติแต่เรื่องบวกมันต้องพยายามดังนั้นนะครับก่อนนอนทุกคืนนะครับ มันจะมีกิจกรรมหนึ่งก็คือให้เราเนี่ยเขียนขอบคุณตัวเอง ว่าวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างที่เรารู้สึกดี รู้สึกอยากจะขอบคุณเป็นเรื่องอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้นะครับ เช่นวันนี้ขอบคุณความโชคดีของตัวเองที่ไปตัดผมแล้วไม่ต้องรอคิวไปปุ๊บได้ตัดปั๊บเลย ก็ได้นี่นะครับ วันนี้อยากขอบคุณ ยามที่เปิดประตูให้เราตอนเราขับรถออกจากที่จอดรถ ยามยิ้มให้เราทำให้เราได้เห็นว่า คนดีๆเนี่ยมีอยู่เต็มโลกเลยนะคนที่พร้อมจะส่งพลังบวกให้กันจริงๆก็มีอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะได้ไหมครับก็ได้หรือขอบคุณอะไรได้อีกครับขอบคุณอาหารมื้อกลางวันที่ราคาประหยัดมากสมมติเป็นอาหารที่ทำงานนะครับที่ราคาประหยัดมากแต่ให้เยอะมากๆเลย ขอบคุณที่เราได้กินอิ่มและอร่อยด้วยได้ไหมครับ ได้นะครับขอบคุณอะไรก็ได้นะครับอ่ะนี่คือข้อที่1นะครับต่อมานะครับเหตุผลข้อที่2นะครับก็คือ เหตุผลที่เรียกว่าคนทุกคนจะมี happiness set point อยู่แล้วเขาเรียกว่าความสามารถในการปรับตัวของระดับความสุข ทุกคนจะมีบาร์ความสุขอยู่แล้วนะครับ ธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ไม่ว่าบาร์ความสุขตรงนี้นะครับ มันจะขยับขึ้นหรือขยับลง สุดท้ายนะครับมันจะกลับมาที่เดิม แล้วบาร์ความสุขเนี้ยบางทีมันถูกกำหนดไม่ได้ด้วยทางทัศนคตินะครับบางทีมันถูกกำหนดตั้งแต่ DNA ของมนุษย์คนคนนั้นเลยประสบการณ์ในอดีตรวมๆกันมากลายเป็น happiness set point หรือบาร์ความสุขของเรา ผมยกตัวอย่างเรื่องในแง่ดีเช่นนะครับสมมติเราซื้อรถใหม่ เราซื้อมือถือใหม่นะครับเราจะรู้สึกมีความสุขขึ้นไหมครับมี แต่ความสุขนั้นจะอยู่กับเราตลอดไปไหมครับ ไม่แน่นอน ช่วงแรกๆเราจะรู้สึกมีความสุขมากแต่ยิ่งเวลาผ่านไปความสุขนั้นจะเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนสุดท้ายนะครับ มันจะกลับมาที่ happiness set point ปกติของเราพูดง่ายๆก็คือมือถือนั้นกับมือถือนั้นไม่ได้ส่งผลใดๆให้เรามีความสุขขนาดนั้นแล้วมันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เช่นเดียวกันนะครับความโชคดีคือไม่ใช่แค่เรื่องดีนะความโชคดีก็คือแม้กระทั่งเรื่องไม่ดีต่อให้วันนี้จะแย่แค่ไหนนะครับสุดท้ายมันก็จะกลับมาที่เดิมเช่นกันแต่อาจจะใช้เวลานานหน่อยก็แค่นั้นเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสมมติเราผิดหวังในความรักเราอกหักโอ้โหสาวบอกเลิกเราหนุ่มบอกเลิกเราเราเศร้านะครับ โอเคต่อให้วันนี้เราจะเศร้าแค่ไหนนะครับที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินเนอะสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเยียวยาได้ก็คือ เวลา แน่นอนนะครับยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ความเศร้าตรงนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะน้อยลงเท่านั้น นะครับสุดท้ายมันจะกลับมาที่ happiness set point อยู่ดี นะครับ ดังนั้นนะครับให้เราบอกตัวเองว่าความสุขและความเศร้าของเราไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก พูดง่ายๆคือปัจจัยภายนอกจริงๆแล้วไม่ได้เป็นตัวกำหนดความสุขหรือความเศร้าของเรา เราเป็นคนที่มีความสุขพื้นฐานด้วยตัวเองอยู่แล้ว ปัจจัยภายนอกไม่ได้เป็นตัวกำหนดขนาดนั้นเพราะเรามีความสุขพื้นฐานด้วยตัวเองอยู่แล้วธรรมชาติมนุษย์เซตให้ทุกคนมีความสุขในระดับหนึ่งโดยไม่ต้องมีสิ่งกระตุ้นอยู่แล้ว นะครับนี่คือข้อ2นะครับ ต่อมานะครับข้อ3นะครับ เหตุผลหรือว่าสาเหตุที่ทำให้เราไม่มีความสุขเท่าที่ควรในข้อที่3นะครับคือ การเปรียบเทียบ มนุษย์เนี่ยเป็นสายพันธุ์เซเปียนนะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ย เซเปียนเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมนุษย์อยู่แล้วที่จะต้องมีการเปรียบเทียบระหว่างเรากับคนรอบตัวเราอันนี้คือสัญชาตญาณดิบมนุษย์ที่มีมาตั้งแต่สมัยอดีตแล้วนะครับมันจะมีงานวิจัยงานหนึ่งนะครับ สำรวจประเทศที่มีความสุขมากๆเป็นค่า happiness อะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะครับทุกคนเชื่อไหมครับว่าหลังจากประเทศนี้ เอาทีวีเข้าไปในประเทศเขาอะ ความสุขของคนลดลงโดยทันที นะครับทุกคนน่าจะพอเดาได้ใช่ไหมครับว่าทำไมความสุขของคนถึงลดลงเมื่อเขาได้ดูทีวี เพราะมันเกิดการเห็นสิ่งอื่น ชีวิตคนอื่น เรื่องราวอื่นๆไงครับและธรรมชาติมนุษย์ก็จะเอาสิ่งนั้นแหละมาเปรียบเทียบกับตัวเอง นะครับถ้าทีวีทำให้คนไม่มีความสุขได้ โซเชียลมีเดียยิ่งทำให้คนไม่มีความสุขหนักไปใหญ่เลย จริงไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะการเปรียบเทียบเลย นะครับดังนั้นวิธีแก้ไขคืออะไรครับ วิธีแก้ไขง่ายๆนะครับก็ให้เราบอกตัวเองเลยว่าเวลาเราเห็น เวลาเราจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราเชื่อไปเลยครับว่า ทุกคนมีปัญหาของเขาอยู่แล้ว ไม่มีชีวิตใครหรอกที่ดี 100% เขาอาจจะแค่ไม่ได้ present มุมที่เขามีปัญหาออกมาก็แค่นั้นเองแต่ให้เชื่อไปเลยว่าเราไม่ได้เป็นคนเดียวบนโลกที่มีปัญหา ทุกคนมีปัญหาอยู่แล้วนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับเหตุผล ที่4นะครับข้อที่4ที่ทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุขเท่าที่ควรเพราะว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยครับจะเข้าใจผิดว่าการทำอะไรตามใจตัวเองจะทำให้เรามีความสุข นะครับเอาใหม่นะครับคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าการทำอะไรตามใจตัวเองจะทำให้เรามีความสุข นะครับผมยกตัวอย่างนะครับเช่นอยากกินอะไรก็กินเลยมีความสุข อยากทำอะไรก็ทำเลยสิ มีความสุขนี่นะครับ มันเหมือนจะมีความสุขนะครับ แต่มันก็แค่เหมือนจะครับเพราะในความเป็นจริงมันมีไหมครับ มันไม่มีครับสมมติเราอยากกินเค้กมากๆแต่ลึกๆเราก็อยากจะหุ่นดีต่อให้จะลึกๆก็ตามนะครับเราก็ทนไม่ไหวนะครับเราก็ต้องไปกินเค้ก มันเหมือนจะมีความสุขนะครับแต่จริงๆเนี่ย การที่เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เนี่ย นั่นแหละจะทำให้เราไม่มีความสุขครับเพราะจริงๆแล้วนะครับ การมีความสามารถในการควบคุมตัวเองได้ คือจุดเริ่มต้นของทุกความสุขในชีวิตครับ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมตัวเองในเรื่องเล็กๆแม้คนอื่นจะมองไม่เห็นก็ตามนะครับถ้าเรามีความสามารถในการควบคุมตัวเองได้ดีให้ทำในสิ่งที่มันตรงกับสิ่งที่เราต้องการจริงๆภายในนี่คือจุดเริ่มต้นของทุกความสุขในชีวิต นะครับดังนั้นการอยากทำอะไรก็ทำเลยจึงไม่ใช่การสร้างความสุขอย่างแท้จริง นะครับโอเคนี่ก็คือ4เรื่องนะครับที่ทำให้เราไม่มีความสุขเท่าที่ควร เรามาทวนกันก่อนนะครับก่อนแยกย้ายเรามาทวนกันสักหน่อยนะครับ เหตุผลที่1นะครับคือมนุษย์เรามีแนวโน้มจะเห็นเรื่องลบ ง่ายกว่าเรื่องบวกอยู่แล้วมันเป็นธรรมชาตินะครับข้อที่2นะครับ มนุษย์ทุกคนมี happiness set point ในตัวอยู่แล้วต่อให้วันนี้เราจะถูกลอตเตอรี่มีความสุขมากแค่ไหนสูงปรี๊ดแค่ไหนสุดท้ายมันจะกลับมาที่เดิมเพราะมันคือธรรมชาติมนุษย์ นะครับเราไม่ได้ไม่มีความสุขนะครับ มันคือที่เดิมที่เราเคยเป็นอยู่แล้ว มันแค่ลดลงจากจุดที่เพิ่มขึ้นแต่เราไม่ได้ไม่มีความสุขนะครับ ข้อที่3นะครับคือธรรมชาติมนุษย์จะเปรียบเทียบตัวเองเสมออยู่แล้ว ยิ่งเปรียบเทียบก็จะยิ่งไม่มีความสุขนะครับและข้อที่4นะครับคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดคิดว่าการทำอะไรตามใจทุกอย่างจะทำให้เรามีความสุขแต่ความเป็นจริงแล้วการมีความสามารถในการควบคุมตัวเองได้ต่างหากที่จะทำให้เรามีความสุขที่แท้จริง นะครับสำหรับวันนี้ผมก็อยากฝากไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆใครที่มีประสบการณ์สอดคล้องกับ4เรื่องนี้บ้างนะครับ ก็สามารถแชร์คอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันนี่ให้คนที่มาอ่านได้มีความเชื่อมากขึ้นจากประสบการณ์จริงของทุกคนนะครับว่า เฮ้ยพอเราทำสิ่งนี้พอเราไม่ทำสิ่งนี้แล้วมันทำให้เรามีความสุขจริงๆก็สามารถแชร์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะครับก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ
I can tell you want me.